ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ພົບກັບນ້ອງໄອສາລາອີກແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ນ້ອງໄອກໍມາເກັບຫອຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໜ້າ ໜ້າບ້ານພີ່ນ້ອງ ມາເກັບຫອຍຍາມເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ທຸກຄົນ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາເກັບหอยเด้อ เก็บหอยในป่าเขา
ເກັບຫອຍໃນປ່າເຂົາພີ່ນ້ອງ
เขาก็สูงสูง
ເອົາໄປอบเนาะ
คุณใช่ไหมบ่ได้เอาขู่มาบ่เก็บหอยนำกันเด้อพี่น้องเด้อมามามานี่มาเก็บให้นี่เลือกเอาหน่วยใหญ่
เก็บหอยนำกันเด้อพี่น้อง
ลูกมันหน่วยน้อยๆให้ได้
เก็บเอาตัวใหญ่
เลือกเอาเลือกเอาเกือบโบกเพิ่นก็บ่ใส่
ๆไปอบ อ่าแน่นอน
เออหน่วยส่ำกลางหั่นแหละอืมพุ่นแพ่ไม้อยู่พุ่นบ่เลือกเอาหน่วยใหญ่เลือกเอาหน่วยใหญ่ย่างมาย่างมาคอยได้อย่าปกเขาเด้อ บรรยากาศเช้าๆพี่น้อง แม่ก็น้องไอซ์น้องสมิงน้องแพรไหมน้องมี่มานอนบ้านกับพ่ออืมอืมจ้ะเก็บหอยพี่น้องเอ้ยหอยมีแต่หน่วยกลางสั่น
ไม่ใช่
นี่นะเลือกเก็บเอา
มีได้หอยอย่าง
นี่บอกเพิ่นย่างกายได้นี่นี่เป็นหน่วยสั้นนี้ได้เก็บ
เด้ได้ช่องอัน
โอ้แพ้ไหมผู้ สบายดีกล้องใกล้ๆ
สบายดีพี่น้องมาเก็บหอยเด้อ
อืมเอา
เก็บหอยหน้าใน
ใส่กระตา เกือโบก็บ่ใส่บ่
น่าจะไม่ได้ใช่
เลือกเอาเลือกเอา
เฮ้ยคุณชอบ นี่นะ โอ๊ยตายแล้ว
เดี๋ยว
น่ะเป็นเพื่อนไรพี่เที่ยงพี่น้อง
อืม เก็บหอยน้ำหนองไอเด้อ
ใช่ไม่ใช่
เออเขาก็ย่างคอยย่างไป แล้วก็ลงมาเนาะพี่น้อง เก็บเลือกเอา เก็บหอยอยู่หน้าไหน
หน้าบ้า
เป็นแบบว่าถือลงแค่ไหม
นี่นี่ก็ได้
โอ้ไอ้มิ้งได้หน่วยใหญ่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เลือกเอา เขาก็เพิ่มอันนี้เนาะพี่น้อง
ยังแบบนี้
เขาอันนั้นต่อเพื่อ
เออนี่เนาะ
เขาต่อเพื่อ กำลัง แก่ เริ่มแก่แล้วเด้ เดือนหน้าก็ได้เกี่ยวลวดเบิดไป
ใส่คุยบ่แม่น
โอ้ยใส่มันกะอันนี้โอ้ยปลาปลาปลา ปลาคอบ่บ่อนนี่ ได้เลยไอ้ชิมิง ได้เลย ไอ้ชิมิงมาจับปลาเด้อ
ใช่ฮะ
เจ้ามันดีใจเลย
ใช่
มันไป มันเก่งไปทางไหน ปลาคอ
ได้เลยเนาะ นั่นแม่นะ
แนวอันนั้นสอนนะไอ้มิง
แม่แม่สอนไหนเนี่ย
มามา มันไปแล้ว
แม่แม่แม่สอน
หอยอันนั้น มันไปแล้วมันไปแล้ว
ยังไม่แน่สอนโอ้แม่เป็นยังไง เขาแน่สอนมัน
เก็บเอาหันนี้ผู้ หน่วยซ้ำหนึ่งหันนะพอดีกันได้ อันดิ
เก็บหอยนำกันเด้อพี่น้อง
เนี่ยข้าวเนื้อจะให้ดอกให้รีบว่ะ
มันไปเลยนะปลาเก็บโลดเก็บหอยหันไว้ไว้เฝ้าเก็บมันสิแดด แดดออกมานะคะ
ต้องน้องมันจะหล่นมากเลยเนาะ
นี่ก็เลือกได้นี่หอยแต่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
หอยนะอันนี้มีแต่
ได้เรื่องหู
ซ้ำนี้
ไอ้ที่เต็มมือ
เก็บเอาลูกเก็บเอา
นี่เด็กนี่เด็กเต็มมือไปได้แน่นี่แม่ไปหายเป็ดแม่อยู่ไปกินเอง
มีแต่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย
แม่ไปกินเองมาแม่แม่จะปัดมือหอย
โอ้ยจะมีแต่ไรหน่วยหมกไงเฮ้ยโอ้
นี่ได้เด้
เอาใส่
มันจะหมึ
เกี่ยวบ่ถอกใส่บ่
โอ้
ไปเก็บเอาหันดีดีมันฟูองดองหอย
แม่ยังนี่ ไม่ได้เนี่ย
หอยได้น้องไอ้ก็ไปไล่ฟู
โอ้ยใจเด้แม่ใครจะนั่นเนี่ยใครจะเชิญแม่แม่
สอนดอกว่าสอนดอกมันยากเก็บเอาเก็บเอาผ้าเอาเก็บแต่มันสิแดดแดดสิมาไล่
มีรถเจ๊
ทำไมใช่ไหมไปขายกุ้งบ่ขายกุ้งให้ไม่ซีบ่จักทง <coughs> มีแต่หน่วยซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยนี่
แม่ใครยังแหกก็จะมี
พอดีจีมซ้ำนี่
อืมลองลอง
น้องไอ้ก็เข้าไปพูนเก็บหอยอยู่หน้าตีนบาทเนาะพี่น้อง
มันไม่เอากับปูส่วนนะ
มีแต่หน่วยซ้ำนี้ซ้ำนี้
นี่มันบ่ออกยามมันออกยามเที่ยง
ไปไปเอาอยู่บอนไส้ไปย่างไปใส่บอนไส้อันนี้
มันใช่
ไส้ยำยำปลาซิวพ้นบ่ตกก็ได้
แม่อยากสอน
บ่บ่บ่
ไป
เก็บหอยเก็บหอยอืมอันนี้เก็บกระปูไป
คนยามใส่ทุกคนมิ่งมิ่งเอาขึ้นได้เบิ่งหัน
อะไร
เอาเอาดึงขึ้นบ่มันจุ่มน้ำหันหอยกระปู
ถอย
ปูกระปูกระปูกระปูถอกถอกถอก
ถอย ถอย
ถอกลงนี่
โอ้ยน้ำกี่ไรดิ
ถอกมันเวิร์ดท่านเวิร์ดได้นี่ผูกกระปูไปเท่าไรโตผู้
ไหน
ระวังอันนี้ความบอกว่าไรพอดีเลยนี่โอ้ยมันสีเหี้ยวะด่ะมึงเอาถอกไหมถอกไหมถอกไหม
ไป
กระปูใช้ไปอันเดียวเดี๋ยวโอ้หอย
เนี่ย
มึงมาตั้งอยู่พี่มาตั้งอยู่พี่
ไป
นี่ตัวนี้นี่มันไปคากปะดิค่ะนี่นี่มันไปคากปะดิค่ะจุ่มน้ำอยู่ค่ะไปเอียตัวนึงไปวะแดกระปูไปวะแด
นี่ไอ้ยับ
อุ้ยไพ่สิกะแต่มันปนหนีมือวะล่ะ
โอ้ยมึงก็จับมัน
อืมทุกคนเอาไปบ่ได้นะมิงเอาทอนเอาไว้ไว้นี่นะไปบ่ได้ดิกุ้งก็มี
โอ้ย
ทันได้ห้อยเราบ่ใหญ่มันมิงอยู่กดค่ะ
เอ้ย
นี่ถอกถอกจับถอก
กระบุกนี่นี่กระบุกตัว
เอามาจับถอยไว้
กระบุกกระบุกกระบุกตัวนี้ได้ได้
อุ้ยเหี้ยปะดะอุ้ยมือเดียวน้องโอ้ยความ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 เอาถือถือถือ
กระบุกจะเห็น
จับใส่น้ำเฮานี่นะตัวหันกระปูไปดันเอาหันเลยหันหันไปแล้วเจ้าบริบูรณ์นี่มันลงไปห้องฮะหันมาลงไปห้องนี่นี่นี่ห้องนี่ไปเอาน้ำมาสอนเร็วทุกคนโอ้ยมีแต่ขี้ตมไหลห้อยได้แหละทุกคน
ลูกเบาลูกเบา
นี่ห้อยหน่อยหมกใหญ่มาใช่พวกเจ้า
ไปเรียกไปชี้หน้า
หน่วยใหญ่กินมาเวิร์ดดอกนี่
เฮ้ยนี่มันดมเลย
เอาไปพ
โอ้ย
ระวังสิเหยียบหอยอันนั้นเด้อในนี่เด้อ บ่มาเด้อในนี่เด้อ
ฮะ
ก็เสียมึงโทรหาอันอีอีมวยครับสอบมา
ดุงกระตัดหญ้าอยู่นะเจ้าของยาสูให้มันเปื้อน
มาพี่มาพี่
ลุงก็ตัดหญ้าอยู่หน้ามันเองพี่น้อง อยู่หน้าเพิ่น
เออว่า <laughs> กูแม่กลัวมึงกูยังบ่จักเขามึงครับ แม่นกลัวมึง อ่าสบายดีตัดหญ้า ตัดหญ้าให้ควาย
ไม่ช่วยงัว
โอ้ยควายงัว
ตั้งแต่เช้า
น่าจะสะอุ้ยจะสอบ
นะคะ
นะ
น้ำเนี่ย
อะไร โอ้ โหจ้าคือมึงเหรอภาษามึง
ว่าจะได้หรอ
แล้วแล้วอยู่
หัวเรามันจับ แน่นอน
ๆหญ้าท่านี่ก็ได้เนาะ
มันจะกินจะไปเรียกเอาเย็นก่อน
เนี่ย
นี่เด้อสานี่มองนี่
ฮะ
มองนี่นี่
เออมันได้มันมันแก่ไปแล้วยัง
เอา
จากกันหน้าอย่างนั้นเปื่อยแน่ตรงไหน ก็ได้บ้างคน
เอาอิงกูจับเองนะ
มันหกลาย ไอ้ ก็ให้มวยมันเอาสอบมันไม่ได้การหรอก
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว นี่ทุกคนมาอบอยู่นา อบอยู่นาพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเอ้ยวะ ปลาข้อไผ่นะคะ
เอาก็คอย
กินห้อยพี่น้อง อบหอยอยู่นะ แพ้ถือถือให้เลยนะนี่
จะเอาแล้ว กินเนี่ย
นี่ทุกคน
ก็กินนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เอานะออกสำไหน
เฮ้ย ให้มันมา สบายดีพ่อแม่พี่น้องจะได้หลังมันกี่ตม แต่มันไม่ได้กี่ตม ใช้แต่เจียว
นี่ทุกคนตำบักหุ่ง
แต่
มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะโชว์ชิ้นมือ
เวลากระตำ ตำบักทั่วอันนี้ก็ตำบักหุ่ง
บ่แซ่บหรอกพี่น้อง
ไม่ใช่บ่แซ่บแซ่บว่ะ
แซ่บบ่
อืม
เดี๋ยวหอยไปสิ
อ่า
หน้าไป
เขาก็โอ้หอย
โอ้ยไม่ดีเลย
ที่จะมาเอาลงน้อยหนึ่งที่จะมา
ไม่ข้าพ่อไปจ้ะ
นวดจะค่ะ
ละลาย
อะไรหรอวะ
นัวไปสมมติไปนั่งกับ
โอ้ยเสียดายแสบลาย
ว่ามัน
แล้วของมันเป็นงอมันไหน
มันเบิด ตรงนี้เพ่ก็บทมิ้งยันบริษัทตรงนี้อาบุญา ที่มันสลอดอยู่
เบอร์นะแค่แค่
แต่ใช่แต่ช่องมันไม่มีน้ำตาล
เนาะ มันนะ แม่นดอก
มันเจ็บ
ตัวเฮ็ดเบิดเลย ใช่ก็มา
เจ็บมึงโอ้ย
กระตุกกะไม้เป็นหยังเลย
ใช่
ตัวไม้สู้พลันเป็นหยังตัวมันบ่ทันแห้งเป็นหยังไปจับมัดเขาจะเอาตัวแห้งใส่ เอาตัวมัดตัวจักไม้
บอกมิ้งไก่เห็นกูเห็นนะไก่เห็นนะ
ไก่เหี้ยใช่ไหมไก่เหี้ย
บ่ได้กินอ่ะ
มันมีอย่างเลย
พอแล้วพอแล้วเอา ตะเกียงมันตั้งไว้ที่มันก็บ่ตั้งมันจะ
เจ๊ร่องรุมไหมเจ๊
ที่มันจะกระตุกของกินของหยา
ก็คือต้องกินนะ
ตั้งไว้ตีนเจ้า มาไก่มาไก่อันนี้ เกี่ยวนี่
อือหือ
ใช่อีก
มันนัวนะ
เอาหยังใส่
เอาน้ำตาลกับเกลือ
ใส่แต่เกลือบางอย่าง
ยินแปลกกันน้องข้างน้อยหนึ่ง
น้ำมันที่เขา
แพ้แพ้ มาซีมึงนี่แพ้
ที่ไหนที่ แจกนกโกะ
โอ้ยมึงเรียกว่าแต่คนเล็กเนี่ยแกพอบอกอีก
เป็นตาแสบอยู่ว่าดีโอ้โหบ่ท่านเข้ามาปะ
แซ่บแซ่บ
อ๋อป่วย
สม
มาที่เขาเนาะไม่ใช่ ที่เขาก็มาโจ๊กกันมาโจ๊ก
ผมน้ำเปลี่ยนนี่ได้เนี่ย
น้ำตาลเป็นบางเลยแดะมันเป็นน้ำ
หมดแล้วจะจ่อ ไปใส่
ไปกินข้าว
โอ้ย
นี่ทุกคนทุกคนทุกคน
แพ้บ่หมวย
ตำบักหุ่ง ปิ้งปลาอบหอย
ฮะ ไม่จ่อย
เนื้อพี่น้องเนื้อ
แซ่บอยู่บ่
แสบแสบนะ
เลี้ยงหน้าเนาะแซ่บ
นี่ก็สิบายเลย
มึงเก่าว่าเว้ย โอ้ยไม่เอากินกินอีก ถ้าแม่นมีจังน้อยหนึ่งนี่มันเรียบร้อยนะบ่จุ้งเลย คิดว่า ผมเขาสั่งตำเข้มขึ้นเยอะเลย
หมเพราะอันนั้นสั่งไปเอาน้ำตาล ที่เราไปผลิต
โอ้ยย้ายโทรสั่งก่อน เฮ้ยคุยได้เด้อ
เอาเอาทุกอย่างเนี่ย
โอ้
พวกไปดิกไปน้องตาผมทำ
กินกินได้แล้วบ่สองคนค่ะ กินข้าวแล้วหรอบ่
เมียง ไปดิกไปน้องตาผม น้องไม่ไปเห็น
เออ ไอ้วันเนี่ยก็ดีดีดิ แต่ก็ได้คนนี้อินเนี่ยมันจะ
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเหยียบเขาเนาะ จับมาได้ยินทุกคน ป่าเอาน้องปอเหยียบเขา หูดเขาพี่น้อง เหยียบเขา ของป้อนมันเจ๊กับคนพี่น้อง คนไหนเราก็มาเหยียบใส่กัน นี่ทุกคนเขา สิแบกเมื่อแรง ฝนก็คือสิตกล่ะ บ่มีแดด บ่ได้เกี่ยวเขาซ้ำ จังไดคลิปนี้ก็คือสิจบลงส่ำนี้นะพี่น้อง ก็จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามน้องไอซ์ด้วยพี่น้องให้สอนน้องไอซ์พาได้ไว้พี่น้อง แล้วก็เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง